วันนี้เรามารีวิว กระสอบทรายน้องหนุ่มนะคะ แม่หนุ่ยเป็นคนสูบลมอยู่นะคะ
อย่างนี้นะ ถูเอียงคือเก้า
มันไม่ตรงหรอ แสดงว่าเราต้องใส่น้ำ ยังเท่านั้นก็ได้หรอกมั้งกระสอบทรายเฉยๆนั่นไงเออมันก็จะไม่ล้มเพราะมันมีน้ำไง
ยัง
<laughs> เพราะน้ำมันน้อย
จะได้
เอาใส่สายดอกเว้ย
ใส่น้ำด้วยใส่ทรายได้
ไปสอบ
แต่ แต่บางคนเขาก็ใส่น้ำบางคนเขาก็ใส่ทราย
แม่ อันนี้หือแล้วว่าทำไมมันซื้อว่ากระสอบทรายเพราะมันอ่อนกว่าทราย
ต้องใส่น้ำอีกไหมอ่ะ ใส่น้ำให้มันเต็มฐานไงมันไม่เต็มฐานหรือเปล่า ป้าหน่อยว่าแล้วมันไม่เต็มฐาน หมายถึงว่าใส่แต่น้ำไปเลยอย่างนี้นะ โอเค
ใส่
น้องนุ่มไปหาน้ำมาอีก ถอดรองเท้าให้จังสามมันสิขาดลูกดึงออกเอง เอา
อ้าว น้องหนุ่มจะโชว์ชกมวยแล้วสูบลมเสร็จแล้ว
นุ่ม นุ่มมา
มีนวมวันนี้ป้าหน่อยมีนวมชกมวย กับตุ๊กตาล้มลุกกระสอบทรายอ๋ออะไรนะ เรียกอะไร กระสอบทรายแบบตุ๊กตาล้มลุก
สงสัยเราต้องซื้อแบบขาตั้ง
แปะด้วยแต่ละลูกแปะก่อนก็ใส่ข้างนู้น โอเคแปะแน่นๆมันจะล้วมมันจะรุด โมเมนดึงออกก่อน เออแล้วก็โมเมนโมเมนโมเมนอ้าว อีกข้างหนึ่งให้ป้าหน่อยใส่ให้ ให้ป้าหน่อยแปะให้
มา เขียนให้สุดยัง เข้าไปสุดยัง ได้เท่านี้ใช่ไหม
ไปให้สุดมือ
อ่า
ทำท่าก่อน ลองชก
ต่อยจริงเลย
ครับ
ต่อยแม่วะ
ต่อยแห้งๆด้วยสุดยอดเลย
แรง
ต่อยให้แขนสุดอย่างอแขน ต่อยได้เตะได้แต่อย่าทำเร็วทำช้าๆให้มันเด้งกลับมาค่อยต่อยไหม ทำแรงๆสุดแขน ทำแบบ เออ ขาเตะเหยียดตรง เออเตะสุดขาอย่างอขา เออ ให้ป้าหน่อยไปสอนท่า โอ้ย เออให้มันเด้งกลับมาก่อนมันจะล้ม
เฮ้ยน้ำมันเอียง
เอา
อันนี้
แสดงว่าน้ำมันไหลไงต้อง
ป้าหน่อย
ได้ไปไปเลย
ถ่วง
มันไม่
ก็บอกแล้วว่าต้องเอาตึงๆมันจะได้ถ่วง
ต่อยพร้อมกัน
ไม่มันฉันว่าน้ำมันไหล ปุ้ง
ทีละข้าง
แป๊บนึงเดี๋ยวหน่อยอันนี้สิวิ่งไปต่อย
เอา
ไม่ออก
เนี่ยน้ำมันไหลมันต้องน้ำเยอะๆมัน
เอา
ไม่ออกอันนี้สิวิ่งไปต่อย
รั่วเหรอวะ น้ำมันหก
ไม่มันต้องสูบลมให้มัน ยึดไว้ไม่ให้มันล้มไปข้างใดข้างหนึ่ง เอาเอาปล่อยก่อนให้หนุ่มก่อน
ไม่ออก
เยอะ
ช่วยต่อยเลย
เห็นไหมเนี่ยน้ำมันน้ำมันวิ่งเนี่ยเห็นไหม
ก็ต้องสูบให้มันตึงๆบอกแล้วมันจะได้ถ่วง
บอทำไมเขาวิ่งเขาบน
ขณะสูบตึงกับบอเซ่ไปทางใดทางหนึ่งไงมันก็สิถ่วงอยู่แต่กลาง
ไม่ถ้าน้ำมันไหลมันก็ถ่วงอยู่ดี เพราะน้ำมันไหลได้
ทำดีๆมันจะแตก
เอามาหน่อยมันก็มีหนาออกมา
เอานุ่มสิได้อาบน้ำอีกรอบแหละ
มันก็มีหนาออกมา ไม่ออกมาหน่อยมันก็มีหนาออกมา
เออมันมันมันเหี่ยตั้งแต่แรก นะ
เอา
วัน
คนละคนละฟังคนละฟังคนละที่อนุมแล้วก็ค่อยปาน้อยคนละเทือติละ
หนึ่ง เอาสองหนึ่งสองหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น
คนละที่อนุมนมครั้งหนึ่งแล้วก็ปาน้อยคนละที่
น้องน้องเป็นสี
คนละมัด
ตกมา
เอออนุมแล้วก็ปาน้อยสลับกันคนละเทือเออ
ให้มันวิ่งไปหาน้องหนู
หนุ่มถอยหลังนิดนึงมันจะโดนหน้าหนุ่มหนุ่มถอยหลังเออ โอเค ค่อยๆเดี๋ยวนะ
โอเคโอเค
เตะด้วย
โอเค
เออ ภาษา <laughs> สิรุนแรง อืม
โอเค
เออ <laughs> เป็นตาบ่วะ
ทำอย่างนี้นะ
มาหน่อย
ครับ
แหลมสิทำให้หนามันอันสิทำให้หนามันเดี่ยวเลย
ระวังโดนเก้าอี้เบรกไม่อยู่เด้อ
อย่าเตะแรงนะหนึ่งสองสาม
เบรกมามือหนามปากแตก
เอออย่าเอาเท้าไปโดนนั้นสิ
ห้ามเหยียบข้างใต้มันสิแตก
หนิงต้องยืนไกลๆเหมือนป้าหน่อยเห็นป้าหน่อยยืนไหม ปึ้ง ปึ้งเตะให้ได้เท่านี้ก็พอให้มันเด้งหนีเนี่ย เตะข้างบนเออ
อย่าเร็วตัวละให้มันเด้งกลับมาค่อยทำอีก
เออให้มันเด้งกลับไปก่อน แล้วหนูต้องถอยออกไปก่อนถอยไปถอยไปอีกให้มันเด้งกลับมาก่อนถอยไปอีกใกล้ๆ
ชกๆที่ละคางลูก
อย่างนี้นะอะไรอ่ะปึ้ง
ชกซ้าย
แล้วน้องหนูก็ถอยไปอีกไม่ต้องวิ่งมาหามัน
ชกสลับมือเออซ้ายแล้วก็ขวาขวาแล้วก็ซ้าย
ปล่อยไม่ได้
อ่ะมันน้องหนุ่มมาอยู่ฝั่งนี้บ้าง ฝั่งฝั่งกัน
อ่ะเตะทีนี้เตะทีละข้างเตะคนละเทือ อ่ะเตะไปนี่
น้องหนุ่มต้องถอยไปไงมันยังไม่ไปหาน้องหนุ่มเลย
หนูไม่ใช่บ่แม่นว่าซกมันสิล้มแล้วนุ่มก็ซุกอย่างเดียวเด้
เออ
นุ่มต้องให้มันเด้งขึ้นมาก่อน
ต้องมันต้องรอให้มันไปหาน้องหนุ่มก่อนน้องหนุ่มถอยไปอีกถอยไปอีก
บ่แม่นว่ามันสิล้มแล้วซกเอาซกเอาเว้ย
เอานี่ไปไปถึงนู่นค่อยชกแขนเห็นไหม
เออมันถึงไม่ล้ม
เอออย่างเงี้ยเออ อ้าวเออ
ไม่ใช่ว่ามันจะล้มแล้วเอาให้มันล้มเว้ย
นี่
ไม่ได้เดี๋ยวอันสิเตะ
โอเคโอเคโอเค
เตะก็ให้มันเด้งกลับคืนมา
เร่
เฮ้ย
เร่
โอ้ยประมาณ เค โอ
เร่
อ่านมาเนี่ย
เอาอีกรอบนึง
เดี๋ยวเอาจริง
อย่าใจร้อนคอยให้มันเด้งลบมากก็รู้
หนึ่งสองสาม นี่ทำเงินเพื่อหน่อยนี่น้องนุ่มให้มันกลับมาก่อนนี้ปุ๊บให้มันกลับมาปุ๊บ
ชกด้วยกระโดดด้วยขยับซ้ายขยับขวา สลับขา โดดซ้ายโดดขวา
ปึ้งปึ้ง อ่า อ่าอ่าอ่า ไปถอยไปนู้น
เห็นไหมหนุ่มชกไม่ยอมให้มันเด้งกลับมาหนุ่มชกอย่างเดียวเลย
เปลี่ยนข้างไงน้องหนุ่ม อ่ะ เปลี่ยนสิ
ซกเลยเอ้ย
นี่
เออ
นี่ทำอย่างนี้เหมือนเปลี่ยนข้าง
เออ เออ
ขยับขาด้วย
เขาเรียกว่าการออกกำลังกาย ถ้ามันจะล้มแล้วหนูก็เดินกลับมาฝั่งนี้ไปทางอย่าให้มันล้ม
มาน้อยอันสิพูดไปไหนไปไหน
พอแล้วบ่เหนื่อยแล้วเหงื่อออกไหมน่ะ
นี่แหละให้มันตั้งอยู่ตรงนี้แหละ ไม่ต้องย้าย
โอเค bye bye
เอาทำไป เข้านะ
bye bye สวัสดีครับขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับอย่าลืมอย่าลืมอะไร
แค่นี้แหละ
กดไลค์กดไลค์เอ้ยกดไลค์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหนุ่ยแฟมิลี่ด้วยนะคะ bye bye สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
บ๊ายบาย